สวัสดียามเช้าครับพี่น้องพามา <laughs> ยามครับผมยามลันนะครับผ่านภูมิมาดักลัดไว้เหมือนเดิมครับ มาหาปลาไหลกันนะครับ วันนี้ วันนี้เหยื่อหอยนะพานภูมิ
ใช่เกี่ยวหอยครับ
กี่กี่บังนะ
สี่บังเอ้ยสิบสิบบังมั้งวันนี้สิบกว่าบัง
สิบกว่าบัง
นี่มัน
บังเหล็กเป็นยังไงเหยื่อหอยเรานี่
นี่
วันนี้ได้ได้หอยครับหาปูบ่ได้
มี <laughs> สงสัยอยู่เลยนี่
ยังสงสัยอยู่
ครับมันคือเนียนๆโอเคดูด้วย
เปิดดูเลย อืม
เหยื่อที่ ต้องเหยื่อหอย
เหยื่อหอยนี่มันจะเข้าท่าไหมดูพี่น้องเลย ใส่เหยื่อปูข้างก่อนใส่เหยื่อปูเนี่ยเขาดีเนาะ
อ่ะนี่
ไม่มีอ่ะ ลุ้นต่อครับหลายหลายบางอยู่วันนี้สิบสิบเท่าไหร่นะสิบสี่ไหมนี่
ครับ
หลายบางอยู่ครับ
เฮ้ยเห็นมันบอก
โอ้มีกบด้วย โอ้น้ำไหลจากเลยมีไปดู
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยนะ ถึงทันเขา
อืมยืมเงินเข้ามาได้
โอ้โหไหลจวกเลย
เป็นก็เหยื่อนี่เหยื่อหอยบ่เขาทานี่
ไม่มี
แต่แต่ก่อนก็ใส่เหยื่อหอยกันนะก็พอกับบาน
ครับ บอกอะไรมันมี
ปลาไหลบ่ชุ่มมันเนาะ
ครับ
แต่เราดักเยอะวันนี้หลากหลายที่เดี๋ยวตรงนี้แค่สี่บังครับแล้ว ทำให้เขาตรงนี้ก็ยังมีรุ่นตรงอื่นนะครับแล้วก็บอบอบอที่เราเคย เคยได้หลายตัวนั่นก็ก็ดักไว้คือกันเนาะภูมิเนาะ
ครับจะได้ไปมาเยอะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันบอนั่นละ
ลองทีดูดิ
อ๋อ อันนี้เขาไม่ได้เจาะรูครับต้องเอามาเทเลย
เอาไปจ่อรู โอ้โห
ยิงเข้ามา
โนเลย
ไม่ได้จักตัวเลยบอนี่พี่น้องเลย <laughs> ไปลุ้นบอถัดไปครับ มาครับมาถึงอีกจุดนึงแล้วครับผมลองใส่ไว้ดูตามเหมืองหน่อยๆใน ในสวนเขานี่ครับ ในนาเขา
จะนายาเน่าๆอย่างนี้
โอ้ยาเน่าอย่างนี้ตรงนี้ นานาสนเลยนี่ เออคืออยู่เด้บ่เคยใส่ยักทีครับตรงนี้
ดูดูยาวอ่ะ
ทำเลงามอยู่เนาะ
ก็ที่ว่าที่เขาไหม
อืมฟังเสียง มีรุ่นอยู่เด้ ฟังจากเสียง
เฮ้ยมันดิ้น
เงินดิ้นด้วย
ไม่มีเนี่ยวะ
อาจจะเป็นปลาไหลหน่อยนะ
โน ครับ เออไปทีลองดู
จวกนั่นไง <laughs> ถ้าปลาไหลไม่ใช่ในบัวของเรานี่ก็อย่างนี้แหละเนี่ยปลาไหลอันนี้นาแท้ครับผม ได้ตัวอยู่ครับเอาเนาะ เอาเป็นตัวประกันไว้ก่อนแหละ ถ้าในบัวนี่ผมปล่อยได้รุ่นนี่ แต่วันนี้ขอเถอะ นี่ในนาครับในนาก็จะตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ
ทุงนี้รอดได้ไหมนะ
ยังวะเออใช่จริงด้วยทุงรอดเลยผมเอ้ย
เอ๊ะรอดไหมจ๊ะ
ได้เลย บนเรือเลยนะคนวะ
บนเรือเลยครับใส่ร้านไปขึ้น
เออใส่ไปในร้านเลย โอ้จับไม่ได้ วันนี้เอาถุงนี่มาครับไม่ได้เอาถุงตะเคียวมา <laughs> นะหนึ่งแต้มพอได้ต้มเป็ดมั้งเนาะ อืม
ลัน
มีเสียงคลุกคราก
อืมพี่
ไม่มีเฮ้ยเหยื่อคือบนเรือ
เหยียบเป็นเนียนเลยวะ
เอ้ยเหยื่อคือบนเรือนะ อ๋อนะ <laughs> เหยื่อหอย นู่แน่นเปี้ยเลย
เนียนมัน
แน่นเหยื่อ
เนียนเยียเลย
<laughs> ไม่เห็นหาง
บ่เห็น
เดี๋ยวไปลองเทดูด้วยเผื่อเป็นปลาไหลหน่อย
โอ้ยเหี้ย
เหยื่ออย่างไร ให้ตัวเดียวครับ ไม้นี่ไปดูอีกไม้หนึ่งครับผม จักบ้องตรงนี้
อยู่บ่องหนึ่งตรงบ่องเดียวตรง ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ย
ฮะ
ทำไม อะไร โอ้ยเอ้ยไม่ใช่ หอยนี่ มาทีมนะ
หอยดิน เหยื่อดินนี่
มันดังกึกเนาะทีลงมา
อ๋อมีรุ่นอยู่ใช่ไหม
ครับ หอยตัวใหญ่หรือเปล่า อืม
หอยอุ้ยโอ้ตัวใหญ่ซ้ำอุ้ยมีตัวมันปูบลูมีตัว
มันไม่มีรูเนาะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เออนี่แหละตัวนี้แหละได้กินครับ ว้าว ได้แล้ว เออมาอยู่ <laughs> อ่าได้ตัวเจครับไม้นี่ เหมืองริมนาครับผมน้ำท่วม นาเขาเหมืองครับ มันละมันละพี่น้องสองตัวละ
อุ้ยหัวโผล่
พอได้ครัวอยู่ได้เนี่ยยังมีรุ่นอีกหลายกระบอกนะ
สี่กระบอกเลย
ประมาณสี่กระบอกครับ เราก็ไปดูกระบอกที่เราเคยได้ตัวใหญ่ด้วยแหละไหวสองกระบอกกับสองกระบอกก็มีรุ่นแล้วบ่อนั้น บ่อนั้นไม่ค่อยเคยพลาดครับแต่ขึ้นอยู่กับเหยื่อนี่แหละแต่ก่อนเราใส่เหยื่อปูครับ ทางนี้ใส่เหยื่อหอยเป็นยังไงเนาะ โอ้ตัวนี้ก็เหมืองคือกัน ปลาเนี่ยเนาะปุ่ม
ฟ้าออก ว้าไม่มี ไม่มี
ไม่มีครับไม้นี้ ปลามันจะขึ้นหน้านี่นะปลาไหลหน่อย
ที่มันเป็นร่องน้ำไปใส่ไว้
ขึ้นนาหมดแล้วแต่ก่อนผมเคยมาส่องแทงปลาไหลมันจะขึ้นไปนู่น แต่มีจะปลาไหลหน่อย ไม้แถวนี้ ตัวเท่านิ้วชี้นี่ เฮ้ยออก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 แล้ว ไม่ได้มัดถุง เอาละครับมาถึงบ่อบ่อเก่าบ่อเดิมของเราบ่อหมานครับผม บ่อนี้ เคยดักสี่บังได้สามตัวนะ มาวันนี้มาดูดูครับเหยื่อหอยดักจุดเก่าได้จะกี่เหลือตัวไม่รู้
อืมคือเบาเป็นแมน
คือบ่เห็นหาง
ให้กินบ่น้อ
คือบ่เห็นหาง
ไม่มีไง
ไม่มีครับบอกแรกเหลืออีกบอกหนึ่งครับบอกสุดท้าย
ยังนาเขา
โอ้โหดักจุดเก่าเลยตัวนี้ บอกสุดท้ายครับ
มันสวยมันสวย เออมันสวย
วันนี้สัตว์ตัวน้อยเขาก็เอาละ <laughs> เคยมีตัวน้อยอยู่นะตรงนี้เนาะ
อืม ไม่มี จ้า
โอ้โหฟาวเลยบอนี่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
จะไม่ได้ไงปกติใส่หมูกิน
ถึงก็เหยื่อแล้วมั้งเนาะเหยื่อหอยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเวิร์กครับไม่ค่อยดี สู่เหยื่อปูไม่ได้ครับ โอ้พี่น้อง วันนี้ก็ได้สองตัวแล้วครับในถุงนี่ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ในในนี่ตัวหนึ่งตัวน้อยครับผมเอาออกไม่ได้ครับมันลอดถุง <laughs> น้อยจนลอดถุงแหละก็เลยไปในร้านนี่แหละครับ ไอ้สองตัวครับพานภูมิจะเอาไปขัวกินกับเพื่อนครับผมคลิปนี้ก็เลยจะไม่ได้ทำอาหารให้ดูด้วยครับพอดีพานภูมิเขาไปคุยกับเพื่อนไว้ให้ไปช่วยกันหาหอยหาเหยื่อนะ ก็เลยเอาละ ไปขัวกินกับเพื่อนนะครับผมให้พานภูมิไปกินกับเพื่อนนะครับไอ้สองตัวน้อยๆพอได้ขัวอยู่มั้งเพื่อนจะคนนี่
ไม่รู้ <laughs> สาวกี่คนเดียว
<laughs> สามสี่คนไปช่วยกันหาหอย โอ้ยพออิ่มกันไปเนาะ <laughs> ไปค้างไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยววันหลังมาดักอีกครับผมเนาะปลามันเป็นครับค้างไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยววันหลังมาอีกดักอีกครับผมครับเนาะฝากติดตามไปเด้อครับในช่องชีวิตไงสายลูกทุ่งเนาะสวัสดีครับ <laughs> ไปกลับบ้าน เอาไว้ก่อนวันนี้มาดักอีกว่าหาเหยื่อมาอีกครับ ดักอีกหาที่ได้อีกนะพยายามดัก
มั่นใจอย่างคือว่ะไอ้ขวดแท้
<laughs> ดักอีกนะเนี่ยใส่แค่สองตัวสามตัว ไม่ก็เปลี่ยนจุดก็ได้มันมาลงบ่อนี่เลย ไม่ก็ใส่ไข่หลายๆกว่าเดิมนิดหน่อย ไข่ฟองเดียวนี่ สอง สอง